Pro Used Car Training Academy แหล่งศาสตร์ของรถยนต์มือสอง เสนอศาสตร์แห่ง รู้ลึกสภาพแท้ ตอนการสรรสร้างคนจริง Used Car ให้แก่องค์กร เราผู้ถูกสรรสร้างยังคงอยู่ที่ชิ้นส่วนคานบนหม้อน้ำเพราะถือว่าเป็นชิ้นส่วนด่านหน้าสำคัญ ที่จะรับแรงกระแทกก่อนที่จะเข้าไปถึงห้องเครื่อง วิทยากรได้ชี้แนะว่าหน้าที่ปีกของคานบนหม้อน้ำทั้งด้านซ้ายและด้านขวา จะต้องได้รับการประเมินสภาพดูว่ามีความดั้งเดิมอยู่หรือไม่ พวกเขาได้รับรู้ว่าการจะดูว่ามีความดั้งเดิมอยู่ที่ชิ้นส่วนนี้หรือไม่นั้นให้ดูที่สภาพของหัวน็อต ซึ่งเป็นอีกหนึ่งในสี่ตัวช่วยที่จะมีปรากฏอยู่ ดังนั้นวิทยากรได้ย้ำสรุปว่าหน้าที่ปีกคานบนหม้อน้ำทั้งซ้ายและขวาจะมีทั้งรูน็อตและหัวน็อตซึ่งเป็นสองในสี่ตัวช่วยที่จะต้องจดจำความดั้งเดิมให้ได้ไม่งั้นจะพลาด เหล่าผู้ถูกสรรสร้างแห่งชอทีเอ็มลิสซิ่งต่างก็ตั้งใจจริง เพื่อที่จะเป็นคนจริง Used Car ให้ได้อย่างเต็มที่